เห็นข่าวฮุนมาเน็ตดึงโดนัลด์ ทรัมป์มาแจมเค้กบ้านเราช่วงนี้แล้วอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นตามนะครับ ที่ดูเหมือนว่าเขมรจะเดินเกมการเมืองเก่งเหลือเกิน วันนี้แอดจะมาพลิกกระดานให้ดูว่าใครเป็นแค่เบี้ยที่กำลังจะโดนกิน สวัสดีครับ ชาวไทยมิธแอดมาแล้วครับ ชาวไทยมิธต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าผู้เล่นอย่างอเมริกาหรือจีนเนี่ยเขามีหน่วยข่าวกรองที่ลึกกว่าที่เราคิดเป็นร้อยเท่าพันเท่า เขารู้ทุกย่างก้าวว่าฮุนเซนกำลังจนตรอกและดิ้นรนหาพวก เพื่อค้ำบัลลังก์ที่สั่นคลอนของตัวเองขนาดไหน ดังนั้นบนกระดานนี้ฮุนเซนเขาไม่ใช่ผู้เล่นครับ เขาเป็นแค่เบี้ยที่สำคัญผิด คิดว่าตัวเองคุมเกมได้ และแอดอยากจะบอกสองพ่อลูกตระกูลฮุนจากนรกให้เข้าใจชัดๆว่าอเมริกาและจีนไม่โง่ ถ้าโง่เขาไม่ใหญ่จนคับโลกหรอกลุงเอ้ย เวลาที่เราเห็นเบี้ยอย่างฮุนเซนวิ่งไปซบอเมริกา นั่นก็เพราะผู้เล่นกำลังฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของเขานั่นแหละครับ การอนุญาตให้ขยับแต่ละครั้งคือใบแจ้งนี้ที่มหาอำนาจจะมาเช็คบิลอย่างแน่นอน แอดก็ไม่รู้หรอกนะว่าในบิลนั้นมีรายการอะไรบ้าง อาจจะเป็นสิทธิ์ใช้ท่าเรือ การตั้งฐานทัพ หรือข้อตกลงทางการค้าที่เสียเปรียบอย่างไง แต่ที่แน่ๆคือมันคือการแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวด และไม่มีของฟรีในโลกการเมืองแน่นอน และประเทศไทยอยู่ตรงไหน แอดบอกเลยว่าเราไม่ใช่เบี้ยบนกระดานนี้ น้ำหนักของเราบนเวทีโลกมันเทียบกันไม่ได้ เราไม่ใช่ไก่กาที่เขาจะมองข้ามได้ง่ายๆ เกมระดับนี้เขาไม่ทุบกระดานตัวเองด้วยการทิ้งชิ้นส่วนสำคัญอย่างประเทศไทย เพื่อเอาใจเบี้ยตัวเดียวที่ไร้อนาคตหรอก ดังนั้นภาพที่ฮุนเซนพยายามปั้นแต่งว่าตัวเองเป็นนักการทูตผู้ยิ่งใหญ่ มันจึงไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างไว้หลอกคนในประเทศตัวเอง มันคือความดิ้นรนที่น่าสมเพชของเบี้ยตัวหนึ่ง ที่กำลังยอมขายทุกอย่าง แม้กระทั่งอนาคตของคนในชาติ เพื่อยืดลมหายใจของตัวเองไปอีกวัน และความไม่มั่นคงของเพื่อนบ้านนี่แหละครับ คือความเสี่ยงที่อยู่ติดรั้วบ้านเราสำหรับวันนี้แอดไทมิสสวัสดีครับ